สวัสดีค่ะทุกคน ดรมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขค่ะ ทุกคนฉันเป็นเจ้าของสกินแคร์ ดรมัลลิกา skincare แล้วก็ cosmetic ของดรมัลลิกา และขายดีมากเมื่อปี หกเจ็ด และปี หกแปด เรากำลังเดินหน้าขายอย่างเต็มที่ และตัวที่ขายดีมากเลยตัวนี้ค่ะ ครีมพรีเมียมคอลลาเจนดรมัลลิกา ตัวนี้มี niacinamide จัดการเรื่องฝ้ากระเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นแล้วทำให้หน้านุ่มลดวัย แล้วก็สามารถลดความเอ่อรอยเหี่ยวย่นต่างๆ ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มี Earth Marine Water G น้ำแร่ฝรั่งเศส และสกินแคร์ตัวต่อไปนะคะ ขายดีอีกอันหนึ่งคือกันแดดดรมัลลิกา ยู วี Sunscreen Cream ตัวนี้กำลังเตรียมส่งออกแล้วค่ะ เพราะเป็นกันแดดผสมรองพื้นผสม tone up One Stop Service ที่กันแดดดรมัลลิกา มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก แล้วก็มีตัวนะคะ Micellar Hya Makeup Remover Gel ตัวล้างหน้าที่เช็ดออกโดยที่ไม่ต้องล้างซ้ำ และตัวที่ขายดีมาก ๆ อีกอันคือตัวนี้ค่ะ สามัญประจำบ้านคือสบู่ดำ ซึ่งตัวเนี้ยมันคือนะคะตัวของดรมัลลิกานะคะ Mangosteen two in one ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นจัดการเรื่องสิวแล้วก็ผดผื่นคันได้ดีมากนะคะ ตัวนี้ชะงัดงัน ส่วนสบู่แดงเนี่ยเป็นตัวเซรั่มซึ่งเป็นสบู่ที่ล้างหน้าสะอาดและจัดการเรื่องฝ้ากระและก็จุดด่างดำความหมองคล้ำหายไป แล้วก็มีตัวรักแร้ของคุณให้ดรมัลลิกาดูแล คือดรมัลลิกา Underarm Care ตัวเนี้ยลดเหงื่อระงับกลิ่น และก็จัดการรักแร้ไม่มีหนังไก่และขาวสะอาดใสนะคะ ทั้งหมดเนี่ยคือผลิตภัณฑ์เบื้องต้นของดรมัลลิกา skincare สามารถที่จะสั่งซื้อได้แล้วที่นี่เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ แล้วเราจัดส่งของวันต่อวันต่อวันต่อวัน สามารถสั่งที่ call center ตรงนี้ได้เลยค่ะ